เอาจริงแล้วใช่ไหมอ่ะ เอาจริงแล้วใช่ไหม เอาจริงแล้วใช่ไหม
ชื่อชื่อ วันที่อันไหนดีอันไหนเสียงดีฮัลโหล อันนี้ ฮัลโหล โอ้โหฮะ กลับมาชมเกมการแข่งขันกันต่อในครึ่งเวลาสุดท้ายฮะ เหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีสุดท้าย ขออนุญาตครับพูดผิดครับ เหลือหกนาทีฮะเพิ่มอีกหนึ่งนาที คุณเพื่อนครับใช้วิชาเคลื่อนกายฮะ ล่องหนนะระเบิดลูกนี้แล้วดูเพื่อนเซ็ตเท้าแล้วยิงใจจับครับ สองคะแนน แบบแดนช็อต เป็นการชูดแบบชิงตั้งลงไป โอ้โห ลูกนี้ขึ้นในมุมแคบครับติดได้ห่วงครับทาง follow ดูครับหลอกจ่ายครับจ่ายไปที่เพื่อนเพื่อนทำบอลหลุดหน้ามาเอาคางรับบอลไปทีนึง เกือบลงครับเบาไป ดูช้าครับ follow แล้วโดนเสียบอลเสียบอลจนได้ครับหันหน้ามาชนกันนิดนึงครับทำแบบบอลสไตล์บอลอังกฤษนะ มีการเอาหน้าผากชนกันนะ เพื่อนหันมองครับหาจังหวะและโอกาสในการทำคะแนนครับ เดินออกมาวงนอกหัวกะโหลกครับง้างแล้วสั่งแผนเพื่อนครับมองด้วยสายตาแล้วถอยออกมายิงสามคะแนน step นี้ทำให้นึกถึง professor เลยครับ โอ้โหฮะ จังหวะนี้ตันกันข้างในครับ พี่เจี๊ยบครับเดี๋ยวดูครับพี่เจี๊ยบจะใช้ step เคลื่อนย้ายร่างครับ พี่เม้งครับพี่เม้ง บาสเกตบอลนี่ครับวัดกันตรงนี้ครับลูกทัวร์ครับ โอ้โหโดนหลอกครับ จังหวะนี้ หลอกกันหน้าตาเฉยอะ ป๋าหนุ่มซึ่งเป็นคนซื่อๆฮะเสียค่าเลยเลย เซเว่นเมนครับเรียกบอลแล้วครับเรียกบอลแล้วครับยกมือหน่อยครับยกมือขอบอลครับเห็นแล้วครับมีคนเห็นแล้วตัดสินใจครับลังเลฮะเสียบอลแล้วก็มาเอาคืนด้วยความขยันกอดไว้ไม่ฟาวด้วยครับได้บอลเป็นของ วี ไอ พี วิทยาครับโอ้โหเป็นการ ความขยันครับของเพื่อนครับ ช่วงขอเวลานอกครับ สั่งแผนกันนิดหน่อยครับ กับตันทีมเรียกมารวมครับ พี่เจี๊ยบคิดแผนแล้วครับชี้นิ้วสั่งการนะ สั่งการกันด้วยสาย เป็นการเป็นการวางแผนแบบบลูทูธนะฮะ คือ จะไม่พูดอะไรกันเลยนะฮะ มองตากันนะฮะมองตากัน วางแผนแบบบลูทูธหันไปดูทาง follow ครับ follow follow เช่นกันครับวางแผนแบบบลูทูธเหมือนกันฮะ มองตากันแล้วทำปากเป่าปากครับ เป็นการวางแผนแบบบลูทูธ แล้วส่งลงไปแล้วครับหมายเลขเจ็ดครับจอห์นสตักตันครับหรือว่าเซเว่นเมน อาจารย์หนุ่ม จินหนุ่ม ทีมนี้ฝีมือไม่เท่าไหร่ดีนะเสื้อเหลืองเน้นหน้าตานะ โดยเฉพาะแบบผู้บรรยาย นะ ไม่มีใครปั้นเราพี่เราต้องปั้นตัวเอง แล้วดูป๋าหนุ่มฮะ นอกจากหน้าตาดีแล้วก็สายตาก็ไม่ดีนะฮะ จะใส่แว่นลงไปก็กลัวคนดูรู้อายุนะฮะ จะใส่คอนแทคเลนส์เอานะฮะ รู้แล้วนะ ตรงนี้ลงแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะกรรมการสายหน้าครับ กรรมการบอกไม่ใช่ฮะหมายเลขเจ็ดนะ ผลักครับ vegetable นะฮะเป็นอาการ มังสวิรัตินะครับ ยิงลูกนี้ แล้วก็เคลี้ยงใส่ผู้บรรยายแต่เพื่อนมาเซฟผู้บรรยายครับเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนกล้องไม่กี่ตังค์ลูก ชีวิตเรามีค่ากว่านั้นเยอะ นะครับ เนี่ยดูดิพระเอกอะนะฮะคือจิตใจเขาก็เป็นพระเอกอะ เพื่อนจะถูกทำร้ายเขาก็วิ่งมาขัดขวาง เจ๋งว่ะ ไม่เหมือนเราหลบหลังแฟนตลอดเลย เราตัวร้ายพี่เราตัวร้าย โอ้โหวิ่งเข้าไปแล้วก็เพี้ยงออกมาฮะแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปใหม่แล้วจ่ายออกมาด้านนอกนี่ครับขยับหลอกครับแล้วก็ดึงสองหลอกไปหลอกมาโดนตบแล้วปากนะฮะ ทีขวา ที่เพื่อนครับ เพื่อนครับถ้าเป็น นักฟุตบอลกองหน้านี่คือ ค่าตัวในหลักร้อยล้านนะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ แหม ผมนี่ก็ไม่มีอะไรฮะ อวยเพื่อนอย่างเดียวฮะ วันนี้รับหน้าที่มาอวยเพื่อนนะ ดูจังหวะครับดูเพื่อนครับให้บอลลูกนี้ฮะการปล่อยบอลของเพื่อนนี่เต็มไปด้วยทักษะจริงๆนะฮะ ดูทำให้รู้ว่าตอนเด็กเนี่ยฝึกเบสิกมาอย่างแบบเชี่ยวชาญเลยนะครับการเล่นของเขานี่เต็มไปด้วยเทคนิคขั้นสูงนะฮะไม่ว่าจะเป็นการก้าวเท้าสเต็ปการป้องกัน นะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่มีพื้นฐานนะครับของกีฬาบาสเกตบอลกรรมการกรรมการเป่าผู้บรรยายฟาวล์นะครับอวยเกินไปนะครับ เออมีใครใส่น้ำหอมกลิ่นน้ำอบมาหรือเปล่าครับผมได้กลิ่น อ๋อโอเคครับตกใจฮะบรรยายข้างวัดมีกลิ่นน้ำอบ นะครับมีคนใส่นะฮะ เห็นไหม เท่าที่ผมเนี่ยได้ดูศึกษาเกมของทั้งสองฝ่ายนะครับพอเพื่อนเนี่ยเขาเริ่มคุมเกมได้เขาให้ดาวุฒกลับบ้านไปเลยนะฮะเขาบอกว่าเฮ้ยนายไม่จำเป็นละตอนแรกเรานึกว่าเอ่อฟอลโลวิวเนี่ยจะแข็งกว่านี้นะฮะตอนนี้ ก็ตอนพอพอดาวุฒกลับไปเละเทะเลยฮะ แต่ พระเอกก็เป็นพระเอกอะครับยังไงสุดท้ายเราต้องกลับมาชนะครับ คุณกดเวลาผิดคุณเพิ่มเวลาหน่อยคุณเพิ่มเวลาหน่อย คุณคุณคุณอย่าเพิ่งปล่อยเวลาไปนะ หนึ่งนาทีสี่สิบวิตามหลังสิบแต้มโหกูก็พูดไปได้ จริงๆครับจังหวะนี้คุณเพื่อนเพื่อนมาเล่นเพราะว่าเขาต้องการให้เกิดสีสันนะครับในสนามคือถ้าเขาเอาจริงเนี่ยนะครับสู้เขาไม่ได้จริงครับนี่คือ นี่คือเขาต้องใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเล่นกับพวกเรานะครับ เพื่อนนี่เสียสละเวลาที่มาเล่นให้กับเรา เอ็น บี เอ เคยเชิญเพื่อนไปแล้วเพื่อนไม่ไปนะครับ เพราะว่าติดละครนะครับ วันนี้เพื่อแฟนคลับครับเขาลงมาเล่นเต็มที่ฮะ เขาทิ้งคิวละครของเขานะครับ แล้วปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามยิงใส่หน้าเขาอย่างหัวโขกฮะ เพื่อนทารุณทีมเดียวกันเองด้วยสายตาครับ จังหวะนี้ครับ ส่งให้ตัวโกงครับตัวโกงส่งให้ตัวร้ายตัวร้ายหันมองหาเพื่อนเพื่อนส่งให้ พ่อพระเอกยิงลูกนี้พลาดครับ พลาดครับพลาดครับตัวอิจฉาได้บอลส่งมาให้เพื่อนพระเอกครับเพื่อนพระเอกโยนยังไม่ได้อะไรอยากได้อะไรให้ส่งให้พระเอกนะครับ อยากมีแต้มส่งให้พระเอกครับ ยังครับยังยังไม่ส่งครับยัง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 อีกยังยังครับยัง ยังยังไม่ส่งครับ เอาครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับก่อนจะหมดเวลาครับคุณผู้ชมครับเรามาลุ้นแต้มที่สูสีฮะ เปลี่ยนตัวครับท่านอุทัยทีมจัดออกไม่ใช่นะครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ เห็นคนเชิญคณะท่านนะหมายเลขสิบสองนะครับ คณะกรรมการนะครับกระทรวงบริโภคนะครับ ลงไปนะครับสิบนาทีสุดท้ายครับ ทำไมเวลามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวะพี่ คือเราจะให้ทีมเราชนะให้ได้ใช่ไหม โซโลวิวครับเร่งเครื่องขึ้นมาแบบช้าๆครับ โอ้โห โอ้โห หลอกถึงขนาดเซนเตอร์ผมหันไปดูแล้วว่าบอลมันอยู่ไหนอะ แล้วบอกว่ายังหลอกไม่สวยพอส่งกลับไปให้หลอกอีกทีนะ เรียบร้อยโรงเรียนอยุธยาครับเสร็จฟอลโล่ไปครับด้วยคะแนนห้าสิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมด้วยครับผม วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านและก็สปอนเซอร์มากมายนะครับ และที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ ดีคิง วี ไอ พี ครับผู้บรรยายเสียงดีหน้าตาหล่อครับ โอ้โห อยากให้คนเขาชื่นชมเราที่ความสามารถมากกว่าหน้าตาฮะ ทีมงานดูนะครับสายไฟดูดทาง เอฟ ซี แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำให้ เกมกีฬาวันนี้นะครับประสบความสำเร็จและจบลงไปอย่างสวยงามครับ ขอบคุณ เค เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ ขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม
ขออนุญาต ให้เจ้าของทีมคอกพิก อยุธยานะครับคอกพิกซิตี้พาร์คออโต้เซอร์วิสครับคุณสรัญยูดาบชัยวิจิตรครับ
เสียงหายค่ะ เจ็บเลยเราไหว ไหวอยู่แอม ชื่อทีมอะไร เฮียมากเลย พี่ปาพี่ปาพี่เอ๋ยบอกให้ใส่แมส
พาผมไปกินเหล้า บอกผมไม่กินผมไม่กิน
สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งเลยเหรอ